5 นัดต่อไปของแมนซิตี้และอาร์เซนอลครับผมต้องบอกว่าจ่าฝูงมีโอกาสเปลี่ยนมือสูงมากจากฟอร์มการเล่นนะครับล่าสุดของทั้ง2ทีม แล้วก็สถิติที่เคยเจอกันในฤดูกาลที่แล้ว คือแมนซิตี้เนี่ย เจอเวสต์แฮมนัดต่อไปเนี่ยแมนซิตี้ถ้าแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมได้เล่นในบ้านนะครับผมแมนซิตี้เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮม เล่นก่อนอาร์เซนอลนะแมนซิตี้อ่ะแข่งก่อนอาร์เซนอลนะครับผมอาทิตย์หน้าเนี่ย แล้วก็อาร์เซนอลไปเยือนเอเวอร์ตันครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าอันนี้มันของแสลงอาร์เซนอลอีกทีมหนึ่งนะในบ้านเอเวอร์ตันเนี่ย ถ้าเกิดนัดนี้อาร์เซนอลเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยแมนซิตี้ชนะแซงทันที หรือถ้าไม่ใช่นัดนี้นัดต่อไปก็เหมือนกันครับดูครับมีแต่ของแสลงอาร์เซนอลทั้งนั้นเลยไบรตันเนี่ย เอสตันวิลล่าเองเนี่ยลิเวอร์พูลบอร์นมัธเนี่ยผมจะเอาเนี่ยสถิติปีที่แล้วนะที่อาร์เซนอลเจอทีมเหล่านี้นะ คือแทบจะไม่ชนะเลยนะครับผมสะดุดตลอด โอ้โหแล้วมันมาช่วงนี้อีกต่างหากนะ โอ้โหแมนซิตี้ช่วงนี้ก็ฟอร์มคงเส้นคงวาใครก็ได้อะ ขนาดคริสตัลพาเลซยังถล่มขนาดนั้นมาดริดก็ชนะมาแล้ว ผมบอกเลยว่า ตอนนี้นะ มีอย่างเดียวคือลุ้นก่อนลุ้นว่า ปีนี้อาร์เซนอลจะเป็นจ่าฝูงทั้งปีไหมอีก2นัดเนี่ยคนละ2นัดเนี่ย อาร์เซนอลจะสามารถชนะได้ทั้ง2นัดไหมหรือแมนซิตี้จะสะดุดให้หรือเปล่าถ้าเกิดอาร์เซนอลสะดุดสักนัดนะโอ้โหแมนซิตี้ฮึกแน่นอนครับผม อะไรกันครับนี่มึงจะวนมา loop เดิมอีกแล้วเหรอวะ สภาพ